สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะวันนี้ก็ได้มาพบกับช่องแม่หมูพาโชคค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแม่หมูสิพามาตามแนวทางเลขลาวพัฒนาของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่ให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะก็เข้าเนาะค่ะงวดนี้เขาก็มาตามกันเบิ่งใหม่เนาะค่ะว่าปู่สิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะในงวดวันพุธที่สิบห้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผมครับ
กราบนมัสการครับ
ครับ
มาหันเข่าตัวกลับ
เข้าตัวครับ
เออเอาตัวกลับเมื่อนี้เนี่ย
ปูให้
คิดว่าเลขน่ะ มันต้องมาตามกำลังวันปูคิดไว้เพราะว่าเลขคูณปูเนี่ยเอาไปคูณน่ะมันก็บ่พลาด
ครับปู ครับ
คันวันพุธนี่มันต้องติดรวดแน่นอนล่ะวันพุธงวดก่อนก็อีหยังสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่บ่ออกสี่สี่วะนี่
ครับปู
มานี่สิบสองห้าเป็นหกสิบยังติดศูนย์อีก
อ่า
มานี่สิบสองเจ็ดบันเป็นแปดสิบสี่
แปดสิบสี่
เมื่อนี่เจ็ดแปดสิบสี่แปดกับสี่ไปตัวหนึ่ง
ครับผม แปดกับสี่มาตัวหนึ่งหมปูโอ
อ่ามาแน่นอนแปดกับ้สี่ประกอบแล้วแล้วกันมันจะมีอยู่หลักแปด
ครับ ครับปู
ถ้ามันเบิ้ลมันก็เบิ้ลสี่สี่แปดแปด
ครับ
อ่ากับสองสองหนึ่งหนึ่งหกหกเนี่ยเท่านั้นถ้าเบิ้ลนะนะ
อืม ครับ
ครับ
เออ เอฟซี
อืม
พิจารณาเอาเมื่อนี้
หาเนาะปูเนาะให้เน้นศูนย์ให้รูดศูนย์เนาะปู
เออ
ปูให้ศูนย์หามาหาศูนย์
โอ้ยมันออกห้าศูนย์ตัวสิบสองห้าเป็นหกสิบ
ครับ
มันเอากำลังวันไปใส่ศูนย์
ครับปู
กำลังวันจันทร์สิบห้าแม่นบ่
ครับ
บ้านเนี่ยเขาเอาสิบสองไปคูณห้าสิบสองห้าเป็นหกสิบออกใส่กันเลยโอ้ย
ครับผม
เมื่อนี้ก็กำลังวันสิบเจ็ดบาท
ครับปู
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
ครับ
อ่า
อืม
ขันมันพอออกใส่กันมันก็จะเป็นเบิ้ล
ครับปู
เมื่อนี้
ครับผม
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่แปดกับสี่มานี่เลขกำลังวันสิบเจ็ด ขันมันเบิ้ลมันก็ได้เบิ้ลสี่สี่หนึ่งหนึ่งระวังนี่ดีรถก็แปดแปดนั่นแหละกำลังวันเมื่อนี่
ครับปู
คือว่ามันจะบ่มานํกันอีกแต่ว่ามันจะไปสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่นั่นแหละแปดละที่มา
ครับปู
อ่าพิจารณาเอา
คือเน้นนี่คือจะเน้นให้แปดมันปู
แปดนั่นละเมื่อนี่แปดกับสี่ต้องมาถ้าเบิ่งเด้อมาบนกับล่างร้ถ
ครับ โอ ครับ
อ่าต้องติดให้ได้
ครับ
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
อืม
เอาไปคูณ
ครับปู ครับ
คูณเลขกำลังวันมันออกมือนี่มันพูดสิบเจ็ด
ครับปู โอ้ อันนี้บอปูที่ปู
มันจะมีตัวเด่นของมันอยู่
ชุด ครับ
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ มันจะมาดีกว่าศูนย์
ครับ
ตัวเด่นวงกลมให้ เบิ้ลที่เบิ้ลตัวนี้ถ้ามันเบิ้ลกันที่เบิ้ลจังซี่
ครับปู
จังซี่ นี่ถ้ามันเบิ้ลนะ
อืม ครับ
มันมามาน้ำกันมาปูแปดกับสี่
มันมามานับกันเด้มันไปตัวหนึ่งเด้
อ๋อ ครับครับ
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ไปตัวหนึ่งเด้
ครับ
ครับผม
มันจะไปไปคนละหันกันสิบสองห้าเป็นหกสิบไปคนละทางหกกับศูนย์
อ๋อครับ
ศูนย์มันไปติดห้าพุ่น
ครับ
ครับ
อืม
บาทนี้ เจ็ดได้บาทนี่ กำลังวันได้บาทนี่
ครับปู
นี่
ครับ
กำลังวันมันมีสิบเจ็ด
อืม
ครับ
ต้องติดเจ็ด รูดแปดกับห้ารูด
รูดแปดกับหานะปูเนาะ
รูดบนแปดห้าเลยแปดกับห้ารูดเลย
รูดบนล่าง ครับผม
รูดหลักแปดกับหลักห้าไปเลย
ครับ อืม ก็จะมีแปดห้าเนาะปูเนาะ
อ่าแปดห้าแปดหก
แปดห้าแปดหก
แปดศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์แปดสาม
อืม
ครับ ถ้ารูดนี่คือรูดแปดกับหาด้วยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
อ่า
ครับผม เบิ้ลสองสองสี่สี่แปดแปดหนึ่งหนึ่งหกหก
สี่แปดแปดหนึ่งหนึ่งหกหกนั่นแหละ
ครับปู โอ้
งวดก้อนเนี่ยก็ออกตัวนี้เบิ้ลตัวนี้
ครับ
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ออกสี่สี่
ครับปู
มานี่สิบสองเจ็ดก็เป็นแปดสิบสี่อีก
ครับ
คันว่าเป็นสี่สี่กับแปดแปด
ครับสามตัว แปดสี่เจ็ดสองแปดห้าแปดสามเจ็ดบปู
อ่า อ่า
โอ้แต่ว่าสามตัวนี่แปดอยู่หลักร้อยบ่ปู
มันย่านแปดไปลักลอยกับพังนั่นเลขนะ
<laughs> ครับปูอืม ครับ
สิบสองห้าเป็นหกสิบจังไรจังว่าออกห้าศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็ แปดเจ็ด
ครับ
ว่าหัน
ครับ
คันแม่นเขาถือว่าเป็นหลักร้อยมันจะออกสามตัวหลักร้อยคือศูนย์แปดเจ็ดเป็นบ่ หลักร้อยมันสามตัวนั่นแหละ
ครับ สามตัวครับปู
อันนี้ก็จำมันไปหลักร้อยแปดนะ
ครับ อ่าครับ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ แนวทางเลขลาวพัฒนาของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ ในงวดวันพุธที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ วิ่งรูดเนาะค่ะ แปด กับ ห้า เนาะค่ะ ปูเน้นให้ที่ แปด เนาะค่ะ ปูจับคู่ให้ก็มี แปดห้า แปดหก แปดศูนย์ แปดสาม เนาะค่ะ เน้นที่ แปดห้า กับ แปดศูนย์ เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับ แปดสาม กับ แปดหก ก็เป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะเนาะค่ะ เป่าเนาะค่ะ ปูว่าอาจจะเป่าได้เนาะค่ะ ก็คือสองสอง สี่สี่ แปดแปด หนึ่งหนึ่ง หกหก เนาะค่ะ เน้นที่ สี่สี่ กับ แปดแปด เนาะค่ะแนวทางสามตัวก็มีแปดสี่เจ็ด
เลขเล่าพระหัสว่าเขาเลยว่าหันเนาะ
สองแปดห้า แปดสามเจ็ดเนาะค่ะ
เมื่อนี้เมื่อวานเมื่อนั้นว่าเขา
เน้นให้ที่ แปดสี่เจ็ด กับ แปดสามเจ็ด เนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ
ทายกับสาวเล่าพระเอาลูก
ปูเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็น เพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ
สาวเล่าเอา
สำหรับตัวเลขนั่นสิเข้าสุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ
เอาเอาลูก ลูกมาทาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะโชคดีเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะค่ะ ในงวดวันพุธที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนาะค่ะ ค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ